สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ กลับมาพบกับ KruPum เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนจะเป็นเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ ไม่ยากเลยเรื่องนี้ถ้านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของมาตราตัวสะกดมาแล้ว เรื่องนี้เรียนกันมาตั้งแต่ป.ไหนแล้วก็ไม่รู้มาตราตัวสะกด หลายๆคน จำได้เข้าใจใช่ไหมคะ และหลายคนอาจจะจำไม่ได้ อันนี้ทำยังไงดี เพราะว่าครูแต่ละคนแต่ละสายชั้นก็ สอนมาแล้วเนาะในเรื่องของมาตราตัวสะกดเนี่ยเราเรียนตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมป.1 ป.2 ก็เริ่มมีแล้วใช่ไหมอาจจะไม่ได้คำที่ยากมากอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของคำเป็นคำตาย คำเป็นคำตายคืออะไร คำเป็นคำตายก็คือคำที่เกิดจากพยัญชนะผสมกับสระนั่นเอง จะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ได้นะคะ ส่วนหลักการก็จะมีดังนี้ ในส่วนของคำเป็นนะคะ คำเป็นเนี่ยจะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว สระเสียงยาวคืออะไร จำได้ไหม หรือมีคนยังแยกไม่ออกว่าเสียงสั้นเสียงยาวเป็นยังไง หรือมีคนยังไม่รู้เลยว่าสระคืออะไร ไม่ได้แล้วนะ ป.6 แล้วนะคะ ดูนะคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น สระอา สระอี สระอือ สระอู สระโอ สระแอ และยังมีอีกหลายๆสระนะคะ อันนี้คือครูยกตัวอย่างมาให้นะ อันนี้คือสระเสียงยาวนะคะ จะไม่มีตัวสะกดนะคะ อันแรกนะ ส่วนแรกนะคะ คำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว โดยที่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ดูที่สระเลย สระเสียงยาวนั่นเอง แต่ถ้ามีตัวสะกด มันจะเป็นคำที่มีตัวสะกดที่อยู่ในแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกลที่มีวอแหวนตัวสะกดนะคะ หรือจะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย และสระเอา นั่นเอง นะคะ เข้าใจไหม ช้าๆอีกรอบหนึ่งนะ คำเป็นก็คือคำที่ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว ตัวอย่างสระตามนี้เลย ส่วนถ้ามีตัวสะกด จะเป็นคำที่มีตัวสะกดที่อยู่ในแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่โก และคำที่ผสมด้วยสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย และสระเอา คำพวกนี้จะเป็นคำเป็นนะคะ ส่วนหลักการของคำตาย คำตายจะเป็น คำ ที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น เห็นไหมคะ จะไม่เหมือนกัน ถ้าคำเป็นจะประสมด้วยสระเสียงยาว แต่คำตายจะประสมด้วยสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นก็เช่นสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระโอ สระแอะ พวกนี้เป็นต้นนะคะ มีอีกเยอะเลยนะ สระ แต่อันนี้คือยกตัวอย่างมาให้นะคะ โดยที่คำนั้นไม่มีตัวสะกดจะต้องมาดูที่สระนะคะ เหมือนกับเมื่อกี้เลย ถ้าคำไหนที่มันไม่มีตัวสะกดให้เราดูสระ ถ้าเป็นสระเสียงสั้นก็จะเป็นคำตาย ถ้าสระเสียงยาว ก็จะเป็นคำเป็นนั่นเอง แต่เหมือนกันเลย ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด เห็นไหมคะ ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด คำตายจะมีตัวสะกดที่อยู่ในแม่กก แม่กด และแม่กบ เห็นไหมคะ ไม่เหมือนกันนะ ย้อนดู คำเป็นเมื่อกี้ ถ้าคำที่มีตัวสะกดจะมีแม่กง กล กลม เกย และโก นะคะ แต่ถ้าแม่กก แม่กด แม่กบเนี้ย จะอยู่ในคำตายนั่นเองนะคะ เข้าใจยากไหม ไม่ยากใช่ไหม สระเสียงสั้นเสียงยาว เดี๋ยวครูมีให้เป็นแบบความจำอีกนิดนึงให้ดูนะคะ ทีนี้เราพอรู้คร่าวๆแล้วเนาะ ในหลักการในเรื่องคำเป็นคำตาย ทีนี้มาดูตัวอย่างนิดนึง ให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ อันนี้ตัวอย่าง ประโยคแรกนะคะ ลมชายทุ่งพัดต้นข้าวพลิ้วไหว เห็นไหมคะ ลมชายทุ่งพัดต้นข้าวพลิ้วไหว คำที่พิมพ์ด้วยตัวอักษรสีแดงเนี่ยจะเป็นคำตาย ถ้านอกนั้นจะเป็นคำเป็น เรามาดูกันคำเป็น เห็นไหมคะ คำว่าลม มีตัวสะกด ที่อยู่ในมาตราแม่กลม ก็จะเป็นคำเป็น คำว่าชาย มีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่เกย ก็จะเป็นคำเป็น คำว่าทุ่ง มีตัวสะกด เห็นไหมคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กง ก็จะเป็นคำเป็น ส่วนคำว่าพัด คำนี้มีตัวสะกด แต่อยู่ในมาตราแม่กด ก็คือดอเด็กนั่นเอง คำนี้ก็เลยจะต้องเป็นคำตายนั่นเอง นักเรียนย้อนดูได้เลยนะ หลักการของมันนะคะ ที่เหลือก็เหมือนกัน คำว่าต้น คำว่าข้าว คำว่าพลิ้ว คำว่าไหว เห็นไหมคะ คำพวกนี้ จะมีตัวสะกดอยู่ โดยที่ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กก กบ กด นะคะ ถ้าเกิดอยู่ในมาตราแม่กก กบ กด พวกนี้จะเป็นคำตายทันทีเลย ประโยคต่อไป ฝูงนกลงจิกลูกสีแดงของต้นตะขบใหญ่ เห็นไหมคะ คำที่เป็นคำว่านกคำว่าจิกคำว่าลูกมันมีตัวสะกดที่อยู่ในแม่กกก็จะเป็นคำตายแล้วก็คำว่าตะ ก็เหมือนกันตะเห็นไหมคะ ผสมด้วยสระเสียงสั้นนั่นเองสระอะก็จะเป็นคำตายบวกกับคำว่าขบด้วยตะขบเห็นไหมคะสะกดคำว่าขบสะกดด้วยบอใบไม้เนาะก็จะเป็นคำตาย ส่วนที่เหลือก็เป็นคำเป็นให้ลองดูแต่ละประโยคเลยนะในนี้จะมีให้4ประโยคนะคะอีกประโยคนึงก็คือเด็กปรบมือกันกราวพยักพเยิดเห็นพ้องต้องกัน ลองดูเลยเห็นไหมคะ ประโยคต่อไปลุงดำร่นริมฝีปากบนและล่างให้เปิดออกยิ้มให้ผู้ชม ที่ครูดอกจันไว้ให้นะคะคำที่พิมพ์ด้วยตัวสีแดงเป็นคำตายนอกนั้นเป็นคำเป็นทั้งหมดนะคะ นักเรียนดูได้เลย อันนี้มีตัวอย่างในเทคนิคการแยกคำเป็นแล้วก็คำตายให้นะคะคืออันที่เขียนให้เมื่อกี้นั่นแหละใน point อะค่ะที่ครูเขียนไว้ให้อะแต่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะคำเป็นก็จะมีตัวสะกด ที่อยู่ในแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่กรูแม่กงนั่นเองแต่ถ้าคำตายก็จะมีตัวถ้ามีตัวสะกดนะคะจะอยู่ในแม่กกแม่กบแม่กด แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ให้เราดูที่สระนั่นเองถ้าคำเป็นก็จะเป็นสระเสียงยาวคำตายก็จะเป็นสระเสียงสั้น อันนี้อีกอันหนึ่ง เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะอันนี้จะมีทั้งตัวอย่างคำให้มีมาตราตัวสะกดมีสระเสียงสั้นเสียงยาวให้เรียบร้อยเลยถ้าบางคนที่จำไม่ได้แล้วสระเสียงสั้นเสียงยาวคืออะไรดูจากอันนี้ได้เลยนะคะเห็นไหมคะสระเสียงสั้น อะ อิอึอุเอแอโอออัวเอียเอือเออ พวกนี้นะคะเป็นต้นส่วนสระเสียงยาวสระอาสระอีสระอืออู เอ แอโอ อ อัวเอีย เอือเออ แล้วก็มี อัมไอไอเอาทั้งหลายนะคะรึรือด้วยแล้วก็ลึลือตัวหนึ่งแต่ว่า ลึลือตัวสองตัวหลังเนี่ยปัจจุบันเขาจะเลิกใช้แล้วนะคะพวกนี้จะเป็นคำเป็นนะคะส่วนมาตราตัวสะกดเห็นไหมคะ มีให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมคะอันนี้จะชัดเจนมากๆเลยเขาจะมีให้เลยว่าพยัญชนะ ทั้งหลายพวกนี้บวกกับสระ เห็นไหมคะถ้าบวกกับสระพวกนี้สระเสียงสั้นก็จะเป็นคำตายสระเสียงยาวก็จะเป็นคำเป็นแต่ถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องดูในส่วนของมาตราต่างๆเห็นไหมคะถ้าคำตายก็จะมีแม่กกแม่กบแม่กดถ้าคำเป็นก็จะเป็นแม่กงแม่กลแม่กลมแม่เกยแล้วก็แม่เกิลนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างคำ ด้านซ้ายดูด้านซ้ายเลยที่เป็นตัวอย่างคำที่เป็นคำตายที่บวก กับสระ นะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดเห็นไหมคะ จะมีกระทะ มีมิ มี รึหรือว่าอะไรรึไหมลุเตะแปะโต๊ะเหาะวะเกียะผัวเจือเลอะเทอะเกรอะพวกนี้เป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะ แล้วถ้าเกิดเป็นคำเป็นที่ไม่มีตัวสะกด เห็นไหมคะ จะมีคำว่ายา มี รือ ดู แก้ โต ปราณี พวกนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนดูได้เลยว่ามีคำว่าอะไรบ้าง แต่ถ้ามันมีตัวสะกดมาดูด้านขวาเลย ถ้ามีตัวสะกดเห็นไหมคะ ตัวอย่างคำ ถ้าเป็นคำตายเห็นไหมคะ ตัวสะกดจะเป็นกอไก่ หรือคำที่อยู่ในมาตราแม่กก หรือไม่ก็บอใบไม้ หรือคำที่อยู่ในมาตราแม่กบ ดอเด็ก หรือคำที่อยู่ในมาตราแม่กดต่างๆ เห็นไหม ในนี้จะมีให้เลยว่าแม่กกจะมีตัวอะไรบ้าง แม่กบจะมีตัวอะไรบ้าง และแม่กดจะมีตัวอะไรบ้าง เรียนดูได้เลยนะคะ ตัวอย่างคำก็เช่นคำว่าแปล คำว่าเลข คำว่าภาค เมฆ กราบ ทูบ ทับ พวกนี้เป็นต้นนะคะ ในช่องที่เป็นสีฟ้า เรียนดูได้เลย ส่วนคำเป็น เห็นไหมคะ ช่องสีม่วง เก้งกวาง ขานไข เหี้ยมหาน ชาญ เสียน พวกนี้เป็นต้นนะคะ จะเป็นคำตายเนาะ อาจจะเป็นคำเป็นนะคะ ขอโทษด้วยนะคะนักเรียน นักเรียนดูตามนี้ได้เลย คำเป็น แม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่โกนะคะ จะอยู่ในคำพวกนี้ทั้งหมดเลย ส่วนข้อควรจำนะคะ คำเป็นคำตาย ข้อควรจำคืออะไร ให้ดูที่ ตัวสะกดนั่นเองที่ครูบอกไปเนาะ สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 มาถึงป.6 เนี่ย เป็นทุกสิ่งที่เราจะต้องเอามาใช้นะคะ เหมือนตอนแรกที่เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด ไปเห็นไหมคะ เราสามารถเอามาใช้ในส่วนของเรื่องคำเป็นคำตายได้อีก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนในเรื่องแรกๆตั้งแต่แรกอะ พอมาเรียนในเรื่องหลังๆที่มันจะต้องมีความยากเพิ่มขึ้นอะ เป็นยังไงทีนี้งงไปเลยใช่ไหม แต่ถ้าคนที่มีความเข้าใจอยู่แล้ว ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเราแค่แยกในเรื่องของสระเสียงสั้นเสียงยาวแล้วก็ตัวสะกดแค่นั้นเองนะคะ ให้ดูที่ตัวสะกดนะคะ ถ้าเกิดมีตัวสะกด ให้ดูว่าตัวสะกดอยู่ในมาตราอะไร เห็นไหมคะ ถ้าคำตายมาตราตามนี้เลย ถ้าคำเป็นมาตราตามนี้เลย แต่ถ้าไม่มีตัวสะกด หลักการดูก็คือให้ดูที่สระนั่นเอง ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ดูสระ สระเสียงสั้นจะเป็นคำตาย สระเสียงยาวจะเป็นคำเป็นนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเรียนกันมาแล้ว แล้วครูก็อธิบายเยอะมากๆเลยวันนี้ น่าจะละเอียดจนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราเข้าใจในส่วนตรงนี้ สามารถทำแบบฝึกหัดต่อได้เลย ใครที่ยังไม่เข้าใจนักเรียนย้อนดูคลิปทบทวนได้หลายๆรอบเลยนะคะ ใครเข้าใจแล้วมาตามมาเลยในส่วนของใบงานนะคะ ใบงานวันนี้จะให้ทำเรื่องคำเป็นคำตายเหมือนเดิม ไม่ต้องกังวลว่าจะมองไม่เห็น เดี๋ยวครูจะเอาใบงานนี้ไปแปะไว้ในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนนี้ก็ดูตามนี้ไปได้เลยนะคะ ใบงานอันนี้จะเป็นใบงานในเรื่องของคำเป็นคำตายนะคะ ให้นักเรียนทำไปให้เขียนคำเป็นคำตายจากข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ เห็นไหมเขาจะมีข้อความให้ แล้วให้นักเรียนแยกคำเป็นกับคำตายนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะ หยาดเพชรบนใบหญ้า เห็นไหมคะ หยาดเพชรบนใบหญ้า คำแรกเรามาแยกทีละคำเลย คำแรกคำว่าหยาด หยาดคำนี้มีตัวสะกดเป็นดอเด็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นดอเด็กจะอยู่ในมาตราแม่กดเป็นคำตาย คำว่าหยาดได้เป็นคำตายละหนึ่งคำ ต่อไปคำว่าเพชร คำว่าเพชร พอเราเขียนเป็นคำอ่านมันจะสะกดด้วยดอเด็ก ดอเด็กก็อยู่ในมาตราแม่กดนั่นเอง ก็จะเป็นคำตายอีกหนึ่งคำ ต่อไปคำว่าบน บน สะกดด้วยนอนหนูอยู่ในมาตราแม่กล แม่กลเป็นคำเป็น ส่วนคำว่าใบ คำนี้ไม่มีตัวสะกด แต่มีสระไอไม้ม้วนที่อยู่ในหลักการของคำเป็น คำนี้ก็จะเป็นคำเป็นนะคะ ต่อไปคำว่าหญ้า คำว่าหญ้า คำนี้เป็นคำเป็น เพราะว่าอะไร มีสระเสียงยาวนั่นเอง สระเสียงยาวก็จะเป็นคำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปในประโยคนี้ว่าหยาดเพชรบนใบหญ้า คำเป็นจะมีคำว่าบนใบหญ้า และคำตายก็จะมีคำว่าหยาดกับคำว่าเพชร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ย้อนกลับไปดูที่ครูอธิบายได้เลยนะ ไม่ยากเลยเรื่องนี้นะคะ นักเรียนทำได้แน่นอน ครูเชื่อว่าถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปครูเนี่ยทำได้แน่นอน นักเรียนเข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการเรียนเนาะ ครูไม่ได้เข้ามาแล้วก็มาพูดแค่สั่งงาน แต่ครูเข้ามาเพื่อจะสอน ถูกไหมคะ ครูสอนด้วยในคลิปนี้แล้วก็มอบหมายงาน ใครที่เข้ามาดูคลิปของครูประจำ ครูก็ขอบคุณและก็แสดงความยินดีด้วยที่นักเรียนจะเข้าใจในงาน แล้วก็มีความรู้ในเรื่องที่ครูสอนไป ส่วนใครที่ยังไม่ดู ไม่เคยดูเลยเวลาครูสั่งงาน ดูแต่ว่าในอัลบั้ม ว่าครูจะส่งงานชิ้นไหนมา แล้วก็ ผมจะทำเลย หนูจะทำเลย ไม่ดูเลยว่าครูสอนอะไร เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ไหม ได้ค่ะ ได้แน่นอน แต่ได้ส่งงาน ถูกไหม ได้ส่งงานว่าวันนี้มีงานชิ้นนี้นะ ผม หนูได้ส่งงานชิ้นนี้ให้ KruPum แล้ว แต่ถามว่าได้ความรู้ไหม ได้ความรู้ไหมคะ ถ้าเราไม่เข้ามาฟังเราจะได้ไหมความรู้ ก็จะได้ความรู้ในแค่ของเรื่องใบงานนั่นแหละ แต่เราจะไม่ได้รู้อย่างถ่องแท้ว่าคำเป็นคำตายเนี่ยมันคืออะไร หรือตั้งแต่ที่ครูสอนมาตั้งแต่แรกอ่ะ มันคืออะไร ยังมีเลยนะบางคนที่ไม่เข้ามาดูคลิปเลย แต่ว่าทำงานอย่างเดียว ดูในอัลบั้มว่า KruPum ส่งอะไร แล้วก็ทำงานอย่างเดียว เราจะได้ความรู้ 100% ไหมคะนักเรียน อาจจะได้แค่ 20 จากใบงาน จากแบบฝึกหัดแค่นั้นแหละ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่ดูไงคะ ไม่ได้มาดูคลิปเลยว่า KruPum สอนอะไร พูดอะไร นักเรียนดูอย่างเดียวว่า เพื่อนทำงานอะไร ที่ครูมาเห็นชัดเจนเลยคือรอบที่แล้วนี่แหละในเรื่องของงานที่ครูสั่งให้ทำเกี่ยวกับการอ่านคำลักษณะต่างๆใช่ไหมคะ มีทำผิดกันมาครูงงมากเลย ครูสั่งให้ทำอีกหน้าหนึ่ง แต่นักเรียนไปทำอีกหน้าหนึ่งเลยอ่ะ ซึ่งครูไม่ได้พูดถึงหน้านั้นเลย แล้วหน้ามันก็ห่างกันมาก ครูก็งงว่านักเรียนทำผิดมาได้ยังไง ถูกไหมคะ เพราะว่าครูไม่ได้สั่งให้ทำหน้านั้นเลย มันแปลว่ามีคนผิดคนหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วมันก็ผิดต่อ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 กัน แปลว่านักเรียนไม่ดูไง นักเรียนดูแค่ว่า เพื่อนทำอะไรมา ผมหนูก็จะลอกตามเพื่อนเลย ไม่ดูแล้วว่าเพื่อนทำอะไร เหมือนคนแรกส่งมา QR file ที่เพื่อนยังไม่ได้ลอกตาม เพราะว่ายังไม่เสร็จถูกไหมคะ เขาก็เลยไม่ลอก แต่พออีกคนนึงส่งผิดมา แต่ว่าทำเสร็จแล้วหน้านั้น เขาก็เลยลอกตามหน้านั้นเลย เพราะคิดว่าหน้านั้นคือทำเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่จริงๆครูไม่ได้สั่งให้ทำหน้านั้นเลย ที่ถูกต้องคือของ QR file แต่ว่า QR file ยังทำไม่ครบแค่นั้นเอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ที่อยากฝากไว้คือเข้ามาดูคลิปด้วย เข้ามาดูว่าครูสอนอะไร นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์เนาะ เราไม่ได้แบบ สามารถจะเรียนแล้วก็โต้ตอบกันได้โดยตรงแบบในห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนยิ่งต้องตั้งใจเรียนมากๆ ต้องเข้ามาดูคลิปด้วย ที่นักเรียนดูคลิปเรื่องอื่น ดู YouTube ปกติอย่างเงี้ยเรียนดูได้เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่อันนี้คลิปเรียนอะ บางทีครูพูดไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำ บางที 8 นาที 7 นาที หรือมากๆหน่อยก็ 12 13 นาที แต่มันเป็นเรื่องการเรียนถูกไหมคะ ที่ในห้องเรายังเรียนกันได้เลย 50 นาที อันนี้คลิปแค่ 10 กว่านาทีแค่นั้นเอง นักเรียนฟังเป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็จะได้ เข้าใจแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นักเรียนไม่ลอกเพื่อนนะ ถ้าลอกเพื่อนนักเรียนทำข้อสอบไม่ได้แน่นอนนะคะ วันนี้สิ่งที่จะฝากไว้เท่านี้เลยทำงานแล้วก็เหมือนเดิม ส่งงานไว้ในอัลบั้มเดี๋ยวครูจะเอาใบงานนี้ไปใส่ไว้ในอัลบั้มนะคะ นักเรียนก็ดูแบบชัดๆนะคะ ได้ในอัลบั้มเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เข้ามาดูคลิป โอเคนะ ที่บอกไปหวังว่าคงเข้าใจนะคะ วันนี้ในส่วนของเรื่องคำเป็นคำตาย หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจ ไม่เข้าใจสามารถย้อนดูคลิปได้หลายๆรอบเลยนะคะ แล้วก็ทำงานที่ได้มอบหมายนะสำหรับวันนี้KruPumฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคาบต่อไปแล้วก็เรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ